เต็มคำอีกแล้วครับ Hunter ZX ครับ ปลาช่อนนามันดุดุครับ ฝากผลงานแล้วด้วยกันแล้วกันนะครับ Hunter ZX สีส้มครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter สาย P2 โคนอสพัดครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ Hunter ZX นี่ครับตีเลาะเลาะในนานี่ครับปลาช่อนมันจะขึ้นในนาเนี่ยครับ มีตัวไม่รอดครับฝากผลงานด้วยกันนะครับ Hunter ZX ครับ หมายนาครับ น้ำท่วมๆครับ ตีย้ำๆย้ำๆเคาะๆเบาๆนะครับ ถ้าเจอตัวกัดแน่นอนครับปลากำลังดุๆครับ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับ Hunter ZX